หนูนี่แหละ
ไปครับ ติดตาม บ่อนี้หนูน่าจะออกลูก เปิดค่อยเปิด ไปดิ นั่นนะเห็นไหม ข้างล่างอ่ะ เห็นเปล่า
เห็นแล้ว
นี่ก็จะออกเนี่ย มันไล่ตัวผู้มาอยู่ตัวเดียวเห็นปะ
เอ้ยมันไปท้องตอนไหนอ่ะ
มันทับกันแล้วน่าดูดิ
เฮ้ยนี่นี่ตัวแดงพลิก
กี่ตัว
สองแล้ว
สองแล้ว
สาม
สามสี่ห้าปิดปิดเองปิดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันอันนั้น
สี่ห้าตัว
ห้าตัวครับพ่อแม่พี่น้อง
ห้าตัว อีกข้อนึงก็ใกล้จะออกแล้ว
นี่ครับ ผลสำเร็จของเราครับ ห้าตัวครับ แต่ยังไม่อยากกวนมันครับเดี๋ยวมันจะ
ให้เขาถ่ายรูป
นี่ครับ เขาว่าแล้วมันทำไม ห้าหรือหกอ่ะห้าเนาะ นี่ครับ ถ้าปฏิกิริยาของหนูมันจะไล่ตัวผู้ออกมาอยู่ตัวเดียวอย่างนี้ครับถ้ามันใกล้จะท้อง เนี่ยครับ กล้องพิมพ์ว่าแจม พอแล้วข้าไม่กวนเองละ ขออนุญาตใส่ให้ก่อนได้ปะ